สติปัฏฐานตามนัยยะแห่งปกรณ์ อีกอย่างหนึ่ง พระองค์ตรัสสติปัฏฐานสี่ ก็เพื่อละสุภวิปลาส สุขวิปลาส นิจจวิปลาส อัตตวิปลาส คือเข้าใจว่าเป็นของสวยงาม เป็นสุข เป็นของเที่ยง เป็นอัตตา จริงอยู่ กายเป็นอสุภะ แต่สัตว์ทั้งหลายผู้เข้าใจผิดด้วยสุภวิปลาสในกายนั้น มีอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสติปัฏฐานที่หนึ่ง คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ไว้เพื่อจะให้สัตว์เหล่านั้นละวิปลาสนั้น คือละสุภวิปลาสในกาย โดยการแสดงถึงความเป็นอสุภะในกายนั้น เช่นพวกอาการสามสิบสองหรือว่าซากศพนะคะ นวสีวัติกาบัพพะ อันหนึ่ง บรรดาธรรมทั้งหลาย มีเวทนาเป็นต้น แม้ แม้อันสัตว์ถือเอาแล้วว่าเป็นสุข ก็คือคนติดสุขนั่นเองนะคะ เป็นของเที่ยง เป็นอัตตา พยายามที่จะหาความสุขให้กับตัวเองทางตาหูจมูกลิ้นกายนะคะ ใจ จริงเวทนาเป็นทุกข์ ที่จริงเวทนาเป็นทุกข์ จิตก็ไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายก็เป็นอนัตตา แต่สัตว์ทั้งหลายผู้เข้าใจผิด มีความเห็นคลาดเคลื่อนในธรรมเหล่านั้น มีเวทนาเป็นต้นเหล่านั้นว่า เป็นสุข เป็นของเที่ยง เป็นอัตตา ก็คือจริงๆแล้วความสุขเป็นทุกข์เพราะเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เรียกว่าเป็นวิปริณามทุกข์ในเรื่องของทุกขตาสามค่ะ ก็จะเน้นเอาเวทนามา มาเพ่งนะคะ โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสติปัฏฐานทั้งสามที่เหลือไว้ ก็เพื่อจะให้สัตว์เหล่านั้นละวิปลาสนั้นโดยการแสดงถึงความเป็นทุกข์เป็นต้น ก็คือสติปัฏฐานสามที่เหลือก็คือ จิตเป็นของไม่เที่ยงแล้วก็ทำเป็นอนัตตานะคะ เวทนาเป็นทุกข์นะคะ ส่วนกายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือกล่าวไว้ข้างต้นแล้ว คือกายเป็นอสุภะ คือไม่งามนะคะ ในธรรมมีเวทนาเป็นต้น เพราะฉะนั้นพึงทราบว่าได้ตรัสสติปัฏฐานไว้สี่เท่านั้น อันนี้คือเป็นการบอกเหตุผลว่าทำไมทรงตรัสสติปัฏฐานไว้สี่ข้อนะคะ ทำไมไม่ห้าหกเจ็ดหรือไม่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะละวิปลาสสี่ ไม่หย่อนไม่ยิ่ง เพื่อละวิปลาสในความเห็นว่าเป็นสุภะ เป็นสุข เป็นของเที่ยง เป็นอัตตา ด้วยประการฉนี้ ก็เพื่อการละวิปลาสเท่านั้นก็หาไม่ โดยที่แท้พึงทราบว่าพระองค์ตรัสสติปัฏฐานไว้สี่ เพื่อละโอคะสี่ คือกามโอคะ ภโวคะ ทิฏโถคะ อวิชโชคะ โยคะสี่ อาสวะสี่ คันธะสี่ อุปาทานสี่ อคติสี่ และเพื่อให้กำหนดรู้อาหารสี่ด้วย นัยยะแห่งปกรณ์มีเพียงเท่านี้ กำหนดรู้อาหารสี่โดยนัยยะที่อาหารสี่เป็นทุกขอริยสัจนะคะ อาหารสี่ก็มีกับพริงกราหาร ผัสสาหาร มโนสัญเจตนาหาร แล้วก็วิญญาณอาหารนะคะ การกำหนดรู้กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยเป็นการเทียบเคียงกับการกำหนดรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะ เอ่อเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือเป็นการพิจารณาผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาก็จึงไม่เที่ยงนะคะ วิญญาณอาหารก็คือจิตตานุปัสสนา มโนสัญเจตนาหารก็คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานค่ะ สาธุค่ะ